ค่ะนี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลบางพระนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันก็
อ่าวันนี้ก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา ทำกิจกรรมมาแจกข้าวสารเนื่องในวันพ่อ
อ่า
ห้าธันวามหาราช และนี้ก็มีอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยคุยกับเพื่อนสมาชิกที่มารับข้าวสารว่า เอ๊ะที่บางพระเนี่ยมันมีก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอ่ะ
อ่า
ว่าตรงไหนอร่อยเงี้ยเขาก็แนะนำมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยว พี่ยอด
พี่ยอด
นายยอด
นะอ่า
ตายอดลุงยอด
ยอดลุงยอด
ตายอดหลายชื่อแต่ก็คือร้านยอดนั่นแหละเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนรัตนชัย
ใช่
เขาขายอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าอู่ศรีเจริญแท็กเตอร์
อ่า
อ่าก็คือตรงนี้แหละ
อ่า
เขาว่าอร่อยเหลือเกินเดี๋ยวเราต้องมากินแล้วข้อสำคัญนี่รู้สึกว่าขายมายี่สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ยี่สิบปีแล้วอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงดีอย่างที่เขาล่ำลือไหม อ่านี่ร้านร้านอยู่นี่
เดี๋ยวเราไปดูแน่เลยค่ะไปกันเลย
ตรงนี้อะมั้ง
ผมอยู่ตรงนี้จันทร์ถึงเสาร์ครับวันอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้น
พี่ขายถึงสิบเอ็ดโมงอะไรป่ะเที่ยงหรืออะไรป่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงนิดๆครับ
ใช่ไหม
นานๆจะถึงเที่ยง
แล้วตรงนี้พี่ขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
อ่าแปดโมงครับแปดโมงเช้าถ้าวันไหนออกมาช้าก็แปดโมงครึ่งครับประมาณแปดโมงประมาณนี้
อ่า แล้วไปไหนต่อหรือหมดเลย
ครับที่เดียวครับไม่ได้วิ่งครับ
ขอที่นี่ทีเดียวด้วยขายครึ่งวันเองนะ งั้นผมเอา บะหมี่เหลืองแห้งอยากจะชิมการลวกของพี่
ครับผม
อ่าเอาหนึ่งชามก่อนกินนี่แหละ
วิ่ง ไปมา ไม่ได้วิ่งครับอยู่อยู่กับที่เลยทีนี้ทีนี้กลับเป็นคนกินมาหา
ไม่วิ่งดีกว่า เอ่อ
แต่ก่อนมันวิ่งเรื่อยๆครับผม
กระเทียมเจียวกากหมู ข้างในนี้มีอะไรกระดูก
กระดูกครับมีกระดูก
พี่ใส่นี้เปล่าหัวไชเท้า
ใส่ครับใส่
เออ
ต้องมีกระดูกพญาเท้านะ
ส่วนใหญ่ก็คือเขาเรียกกันร้านพี่ยอดอะนะเดี๋ยวป๊อกป๊อก
ครับผมใช่แต่ก่อนเรียกพี่ครับ <laughs> พอ ห้าปีแต่มาเรียกน้านะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลงมั่งตามั่งเลยนะ
ลุงอะ <laughs> แหมดูเขียงนี่ลึกเลยนะใช้คุ้มเลยเขียงนี้
มาแรกพี่ทั้งบางอ่ะพอห้าปีน้าน้า พอสิบปีกว่าไปถึงเขายี่สิบพอบอก
อ่า
น้าเราว่าส่วนมากลุงแล้ว
อันนี้บะหมี่เหลืองนี่มีใส่ไอ้นี่หมูสับไหม
ก็ใส่ครับก็ปกติผมก็ใส่ทุกอย่างแต่ทีนี้บางคนก็หมูสับอย่างเดียวหมูแดงอย่างเดียว
อ่า รู้สึกหมูสับจะจะหมักนั่นน่ะ
ครับหมูหมัก
ใช่ไหม อ๋อยังไม่ครบไงแห้งไง
เออเดี๋ยวรู้แล้วเอาให้
เอ อหมูสับเลยเนี่ยพี่เขาบอกหมูพี่ยอยบอกหมูหมูหมักใช่ไหม
หมูหมัก
หมูสับหมัก แล้วก็อะไรนะ
กากหมู
กากหมู
หมูกากหมู
หมูแดงโรยถั่วมีปลาเส้นด้วยนะ
แดงลูกชิ้น
มีกล้วยอ่าแล้วเส้นแต่ดูจากเส้นนี่ดูวิธีการลวกของพี่เขาเนี่ย
มีลูกชิ้นปลาเส้นหมูแดง
เส้นไม่อืดนะเส้นดีนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเติมเพราะว่าอันนี้สั่งแห้งอยากจะลองชิม ฝีมือการลวกเส้นของพี่เขา บางทีเส้นดีแต่ก็ เขาเรียกอะไรนะ การลวกก็สำคัญ
ใช่ครับมีส่วน น้ำด้วยการลวกด้วย
ที่แน่ๆพริกป่นจะหมดนะพี่นะ
ตอนนี้
อันนี้สามสิบบาทมีที่ไหนอีกแล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะ
มีหายาก
น่าจะสี่สิบสี่ห้านะ
ไม่มีแล้วอ้าวขอชิมเส้นก่อนเปล่า เส้นหนึบไม่เละ เส้นดีเส้นดี แดง เจ๊พี่ยอดหมูแดงนี่เอาส่วนไหนมา
เนี่ยเนื้อสะโพกครับ
เนื้อสะโพก นุ่มนะ นุ่มแล้วรู้สึกว่าจะมีกลิ่นพริกไทยนะพี่นะ
ใช่ครับมันพริกไทยดำมันเราจะ
พี่พี่หมักพริกไทยใช่ไหม
ครับพริกไทยดำเราจะโขลกใส่กระเทียมกับไอ้เนี่ย
เพราะมันไม่ได้เป็นหมูต้มใส่สีอ่ะอันนี้มันหมักอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครับหมัก
อันนี้มันเป็นหมูหมักเลยนะ
แล้วเราหมักก่อนแล้วค่อยมาทำให้มันสุก มันจะมีพริกไทยดำพวกรากผักชีพวกอะไรเนี่ยกระเทียมด้วยโขลกใส่กันให้มันละเอียด
อันนี้นี่มีกากหมูด้วย ลืมบอกไปว่าแอบหมูแดงหอม อมหวานเค็มๆเรียกว่าเห็นเป็นที่เล็กอะแต่อร่อย ไม่ผิดหวัง เนี่ย ไฮไลท์ อืม อืม กรอบจริงจัง ผมว่าหมูหมักอ่ะ น่าจะหมักข้ามคืนน่ะเพราะมันแบบว่าคุณ
ออกแหนม
สามเกลอแล้วมันหอมแล้วออกเค็มๆเสน่ห์ของพี่ก็แต่อย่างหมูแดงหรือว่าเนี่ยมันจะมีรสชาติด้วยมันไม่ได้หอมอย่างเดียวมีรสชาติด้วย
อ๋อ นี่อันนี้ของเราเป็นบะหมี่น้ำ
บะหมี่น้ำ แล้วก็มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับหน้าตาแบบนี้
เอายกมามือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเอา อันนี้อะไรบะหมี่น้ำใช่ไหมอ่า
ต้นบางคนก็เรียกน้ำแดง
อ่าน้ำแดงฮะ ขออนุญาต เมื่อกี้มากินบะหมี่แห้งนี่หมดแล้วนี่ ยังไม่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนน้ำซุป เนี่ยไหมออกแบบใสๆมีน้ำมันเจียวลอย แดงนะแต่ใสนะไม่ขุ่นนะไม่เหมือนน้ำพะโล้นะอันนี้ไม่ได้ใส่ซอส
ไม่ใช่พะโล้
อ่าไม่ใช่พะโล้นะ
ว่าน้ำพะโล้เราตักขึ้นมามันจะมันจะได้กิน
เอ่อ กิน เครื่องเทศ กระเทียมพริกไทยอะไรประมาณเนี้ยออกมาก่อนเลยกระเทียมพริกไทยชูออกมาเลยแล้วก็มีอมหวาน อมหวานตำแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแล้วก็มีมีเค็มปลาย น้ำซุปมีรสชาติ
ค่ะ อันนี้นะคะหนูก็สั่งมาเป็นเส้นเล็กนะคะ นี่ดูน่ากินเจียมีหมูแดง มีเอ่อ
จริงแล้ว
ชิ้นปลา แล้วก็ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูแล้วก็มีนี่แคบหมูกากหมูนะคะ มีหมูสับด้วย
แต่ผมที่บ้านอยู่นี่
เส้นเล็กนะเส้นเล็ก
เราสมาคม
โอ้ดูเส้นเขาน่ากินมากเลยนะคะ เนี่ย
ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
จับสมาคมนะ มันโยมมา
นี่
ไม่มี
เส้นเขานุ่มอร่อยมากนะคะหนึบๆดี
แจกข้าวสารนะ เห็นนี่ก็แฟนเขา
ลวกเส้นแบบ
มาเลี้ยง
พอดีเลยค่ะไม่ ไม่เละนะคะลวกเส้นไม่เละ อ่าคุณแม่กินอะไรฮะ
บะหมี่น้ำ
เราเส้น
อุปกรณ์ครบครัน อ๋อเส้นเขาจะเส้นใหญ่เนาะใหญ่กว่าเส้นปกติของที่เราเคยกินไปนะเนี่ย
ลวกเส้นดี ลวกเส้นก็ดี
อืม เส้นนี้เหนียวนุ่มนะ เหนียวนุ่มมากเลย
คือถ้าเกิดไปกินนะ
น้ำซุปน้ำซุป อืมน้ำซุปอร่อยมากเลยคือ เราเป็นคนที่แบบไม่ชอบกิน แบบเผ็ดเปรี้ยวเค็มอะกินแบบนี้เลยไม่ต้องปรุงอร่อยมาก
คือน้ำซุปเขาดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
คือบางที่เนี่ยเส้นบะหมี่เหมือนกันก็จริงอะแต่บางทีมันจะเละนะ
ใช่
เละนี่คือจบเลยบะหมี่เนี่ย
หมูหมูสับ
เนี่ยหมูสับหมูสับว่าสุดยอดเลย
อืม
นะ มาข้ามคืนนะพอกินปุ๊บเนี่ยรู้เลยเพราะมันแบบทุกอนูอ่ะ
อร่อยมาก ใช่ กากหมู
หอมหอมสามเกลอ
กากหมูกรอบมากเลยนะอร่อย
แล้วราคาสามสิบบาทจะไปหาที่ไหนแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่น่าเชื่อ
อืม
เอาน้ำน้อยไป
อืมเอา อืมอันนี้น้ำผุกขิกครับอันนี้อะไรบะหมี่น้ำผุกขิก
ใช่
โอ้โหนี่รอบสองเลยใบพาย เบิ้ลเลย แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดบะหมี่แห้งนะมีเกี๊ยวทอดนะแจ๋วเลยนะแต่มันก็ได้ได้จากกากหมูเป็นกรอบๆแล้วล่ะอืม
อร่อยมาก
เขาบอกนี่ธรรมดาถ้ามาช่วงสายๆสักเก้าโมงไง แถวยาวอ่ะคนเยอะ
เอาโชคดีที่มาไม่มีคน
แต่ถ้ามาช้าแต่ถ้ามาช้าไม่ได้กิน
หมดไม่ได้กิน
สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงคุณอาจจะพลาด ควรจะมาก่อนควรจะมาก่อนสิบเอ็ดโมง เพราะก็ขายแค่ไม่กี่ชั่วโมง ดีนะ อ่าโอเคมา
ชามที่สองนะคะ ลืมบอกไปว่าเขามีโต๊ะบริการให้นั่งด้วยนะคะ เราสามารถนั่งที่โต๊ะโต๊ะนะคะมันจะมีสองโต๊ะแล้วเราก็สามารถนั่งล้อมที่รถเขาได้ด้วยนะคะ เป็นแบบ
ก็ เมื่อกี้นี้คุณพ่อนั่งที่ที่รถไงได้อารมณ์ได้อารมณ์การกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ หิวก็บอกเถอะรีบกินนะ
อ้าวเร็ว
นี่อัน
ลุย เดี๋ยวไม่อร่อย
บะหมี่
น้ำดื่มอุทัยทิพย์เหรอ
อืม เอาชิมดูดิ
แล้ววันไหนขายดีอ่ะสิบสิบโมงครึ่งก็หมดครับแต่มันไม่ได้เป็นบางวัน วันก็ เนี่ยวันนี้ช้าหน่อย วันนี้ประมาณน่าจะเที่ยงเลยวันนี้
อืม
ยอดฝากร้านเลยอยู่วันไหนบ้างอ่ะ
อ่าอยู่ ถนนสุขุมวิทบางพระตรงข้ามโรงเรียนรัตนชัยครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนี้ตรงนี้ตรงโรงเรียนอยู่ฝั่งโน้นแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มัน
ใช่
ใช่ครับข้างโรงเรียนรัตนชัย
หน้า หน้าอู่ศรีเจริญแทรกเตอร์
อ่าใช่ครับหน้าอู่ศรีเจริญแทรกเตอร์ ก็ขายอ่าตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงครับ จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์
ไม่อาทิตย์ไม่หยุดที่ผมขายอยู่ฝั่งโน้นนี่เขาทำถนนฝั่งโน้นอ่ะเขาเรียกร้านร้านแต่เที่ยงฝั่งโน้นครับ
อ๋อ
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ที่ขายฝั่งนู้น
ครับ ใช่ครับอยู่นี่จันทร์ถึงเสาร์ครับอยู่นี่ ส่วนมากส่วนมากเขาเขาเรียกอะไร เอฟ ซี เขาจะรู้ดิ <laughs> มีครับมี
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทร
เอ่อเบอร์โทรศูนย์แปดสี่สามสี่สามเจ็ดสองสองแปดครับ
ยอด
ครับชื่อยอดครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะคะ ก็ อร่อยอร่อยมาก
เดี๋ยวป๊อกป๊อกป๊อกชื่อร้านอะไรนะ
ร้านพี่ยอดอะพี่ยอด
ร้านพี่ยอดก็บอกมาขายที่แรกกับพี่เปลี่ยนเป็นน้าเปลี่ยนเป็นลุงเปลี่ยนเป็นตาแล้วนะเป็นตายอดแล้วอ่า
กินมาหลายรุ่นกัน
อ่า
อร่อยมาก
ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เจ๋งเป้ง Amazing
เจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง Amazing นะคะบ๊ายบายค่ะ